สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาเจอกับพิกุลนะคะ คลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สามนะคะ ในการถักเสื้อ รักเร่ตัวสีเทาเงินของเรานะคะ คลิปนี้เราก็จะมาต่อแถวที่สี่ของเรานะคะ แถวที่สี่ช่วงสุดท้ายนะคะ เราก็จะทำพอหนึ่งคอนะคะ สองหลักนะคะ หลักแรกนะคะ แล้วก็หลักสุดท้ายตรงบนหลักโซ่ที่สามนะคะ รวบพร้อมกันนะคะ หลักแถวสุดท้ายนะคะ จะทำสองหลักรวบพร้อมกันนะคะ จะเหมือนกับหลักแรกนะคะ หลักแรกกับหลักสุดท้ายนะคะ จะเหมือนกันนะคะ พอเราจบแถวที่สี่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาขึ้นแถวที่ห้านะคะ เราก็จะขึ้นโซ่ห้านะคะ สอง สาม สี่ ห้านะคะ พลิกชิ้นงานนะคะ เราจะคอทอลงตรงช่องนี้นะคะ ตรงโซ่ห้านะคะ หนึ่ง โซ่ห้านะคะ สอง สาม สี่ ห้า ควักธรรมดา ลงตรง ตรงโซ่ห้านะคะ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า ควักธรรมดานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ควักธรรมดานะคะ เราจะทำโซ่ห้าแล้วก็ควักธรรมดาลงทุกช่องเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนจบแถวที่ห้าขึ้นแถวที่หกกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงหลักสุดท้ายของแถวที่ที่ห้าของเรานะคะ พอเราทำโซ่ห้าเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็คอทอลงตรงโซ่ห้าตรงนี้นะคะ พอมาถึงจุดสุดท้ายนะคะ เราก็ขึ้นโซ่สองนะคะ พันหัวเข็มนะคะ ทำพอหนึ่งคอลงตรงบนหลักนี้นะคะแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาขึ้นแถวที่ เป็นแถวที่ แถวที่หกของเรานะคะ พอเราจบแถวที่ห้าขึ้นแถวที่หกนะคะ เราก็จะขึ้นโซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ แล้วก็พลิกชิ้นงานนะคะ ทำพอหนึ่งคอลงตรงฐานโซ่สามตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปแล้วก็จะขั้นด้วยโซ่หนึ่ง นะคะ พอหนึ่งคอสามครั้งนะคะลงในช่องนี้นะคะตรงโซ่ห้านะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะแล้วก็ขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ พอหนึ่งคอสามครั้งลงในช่องถัดไปนะคะสามหลักนะคะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอตรงช่องถัดไปสามครั้งนะคะสามหลัก ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ทำแบบนี้สลับกันไปเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้ ลงไปทุกช่องเลยนะคะอย่าลืมขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ ถักแบบนี้วนไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็จะทำการจบแถวที่หกของเรานะคะ พอเราได้โซ่หนึ่งเสร็จแล้วแล้วก็ทำพอหนึ่งคอนะคะเราจะซีบนหลักโซ่หลักที่สามไม่ใช่ซีนะคะเราจะทำพอหนึ่งคอบนหลักโซ่หลักที่สามนะคะ
ที่ชื่อว่าในช่อง
สองครั้งนะคะลงตรงช่องเดียวกันนะคะตรงโซ่ที่สามนะคะ
ชีวิตทั้งในรูปแบบการจิตภาพ
แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็ขึ้นโซ่หนึ่งนะคะแล้วก็พลิกชิ้นงานต่อไปเราจะขึ้นแถวที่เจ็ดนะคะ
และก็ได้ถ่ายทอด
เราก็จะพลิกชิ้นงานนะคะ ทำพอหนึ่งคอไม่ใช่พอหนึ่งคอสิคะ ควักธรรมดานะคะลงตรงหลักแรกนะคะหลักตรงที่เราทำโซ่หนึ่งนะคะ
ซึ่ง
ควักธรรมดานะคะ
พันสายทองว่าพันสาย
แล้วก็
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรแล้วฟังครับ
หลักที่สองนะคะ เราจะควักธรรมดาลงทุกช่องนะคะแล้วก็ลงทุกหลักนะคะ ตรงโซ่หนึ่งนะคะแล้วก็ควักธรรมดานะคะ ต่อไปก็ ควักธรรมดาแบบนี้นะคะ เราจะทำแบบนี้ไป ให้ครบทุกหลักเลยนะคะ
ชีวิตมีชื่อว่าเด็กหญิงสุพรรษาหรือว่าน้องออมอายุห้าขวบเป็นนักเรียนของโรงเรียนวัดโพธิ์ชั้นอนุบาลหนึ่งสภาพศพนั่งพิงผนังห้องน้ำด้านนอกช่วงล่างกระแทกกลางมีร่องรอยการถูกล่วงเกินที่บริเวณอวัยวะเพศรวมทั้งมีคราบอสุจิและหยดเลือดติดอยู่ที่ลำคอมีรอยเขียวช้ำคล้ายถูกบีบอย่างรุนแรงที่ไหล่ขวาพบขนรักแร้ติดอยู่หนึ่งเส้นบริเวณใบหน้าและเสื้อนักเรียนที่สวมใส่อยู่นั้นเปียกชื้นไปด้วยน้ำภายในห้องน้ำพบที่ สาว กระโปรงและกางเกงในของเด็กถูกถอดทิ้งไว้ข้างโถส้วมรองเท้านักเรียนถูกถอดไว้ปากประตูห้องน้ำโดยนักเรียนชายชั้นป สี่ จำนวนสองคนเป็นผู้พบศพและได้รีบนำไปแจ้งให้อาจารย์ทราบเมื่ออาจารย์มาถึงก็เห็นเด็กนอนนิ่ง
เราก็จะทำแบบนี้นะคะ
ว่าเด็กยังไม่สิ้นใจจึงรีบอุ้มออกมา
ไปจนครบทุกหลักเลยนะคะ
ตามเบื้องต้นแต่เมื่อทราบภายหลังว่าเด็กได้สิ้นใจไปแล้ว
พักธรรมดานะคะ
น้ำพร้อมกับรีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่
ลงทุกช่องนะคะ ลงทุกหลักนะคะ
จากการสอบสวนพยานในที่เกิดเหตุปรากฏว่านักเรียนชายหลายคนพบเห็นผู้ชายอายุประมาณ
แบบนี้นะคะ
สามสิบ ปีท่าทางมีพิรุธแต่งกายด้วยเสื้อเชิ้ตสีขาวสลับ
ทำแบบนี้วนไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอน
และ
จบแถวที่เจ็ดนะคะ
ชายชั้นป สี่
ขึ้นแถวที่แปดนะคะ
ชายคนดังกล่าวโผล่หน้าออกมาจากห้องน้ำที่เกิดเหตุเมื่อชาย
พอเราถักออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ
หน้ากลับเข้าไปในห้องน้ำตามเดิมด้วยความสงสัยและอยากรู้อยากเห็นตามประสาเด็กจึงเดินเข้าไปดูที่ห้องน้ำดังกล่าว
นะคะ ถักแบบนี้วนไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ
อย่างรุนแรงคล้ายกับถูกถีบ